เข้าไม่ได้เลย เข้าใกล้ไม่ได้เลย โดดลงอย่างเดียวเลย เดี๋ยววันนี้เจอกับดักกันหน่อยฮะ สวัสดีครับผม สวัสดี FC ในช่วงบรรยากาศยามเย็นๆนะผม ก็วันนี้มาหา <laughs> จะมาหาดักกบผมเนี่ยมากับพานพีชนะผม
สวัสดีครับผม
ก็จะใช้ กับดักนกเป็นตัวดักนะผม <laughs> วันนี้เดี๋ยวผมจะมาตั้งกล้องให้ดู ดูที่ว่ามันจะเข้าไหมเอ่ยนี่ฮะหมายผมเนี่ยเป็นบ่อนะผม บ่อนี้นี่ผมมายิงกบนี่คือเข้าไม่ได้เลย เข้าใกล้ไม่ได้เลย โดดลงอย่างเดียวเลย เดี๋ยววันนี้เจอกับดักกันหน่อยฮะนี่เลยครับผมดูกับดักฮะ นี่นะครับผมก็เป็นกับดักนกนะครับผมเนี่ยที่ผมใช้ดักนกเลย <laughs> นี่เลย ก็จะเป็นเหยื่อนี่นะฮะนี่ ครับผมเดี๋ยวผมจะใช้ปลานะผมเนี่ยเป็นเดี๋ยวผมจะสับใส่ลงไปเลย นี่ครับผมก็ สำหรับ กับดักนกนะผมก็ถ้าใครสนใจก็ติดต่อมาทางแชทเพจช่างสายล่าได้เลยนะครับผมเนี่ยก็ มีพร้อมนี่พร้อมให้มีพร้อมจำหน่ายนะผมนะก็ยังไงก็ทักแชทมาหาผมได้เลยนะว่า ก็เดี๋ยวเรามาดักด้วยกันนะผมเนี่ยไอ้เนี่ยผมจะเอาตรงหัวมุมนี่เลยตรงเนี้ยฮะ เนี่ยตรงเนี้ยผมว่าผมเคยเห็นว่ากบมันขึ้นอยู่ตรงเนี้ยอยู่แล้วก็ตรงนู้นน่ะนะหัวมุมนะผม แล้วก็ตรงไอ้ตรงนู้นตรงกลางเลยฮะตรงกลางนี่แต่มันชันดิกเลยฮะถ้าทางจะลงไม่ได้ ผมว่าตรงเนี้ยแจ๋วอยู่ฮะกบขึ้นอยู่นี่อยู่อ่ะมาเอาดักด้วยกันเลย มาฮะนี่เลยผม <laughs> เล่นปลากระมังเลยฮะ สับสัก 2-3 ทีพอเนี่ยโอ้โหมีดก็คมกริบเลยฮะ <laughs> นี่ สับเพื่อให้มันมีความขาวผมนี่ วันนี้ต้องจัดให้ได้เลยฮะ เนี่ยพอ นี่อีกตัวนึง ดูที่ว่ากบมันจะมาไหม ผมว่าไม่น่ารอดนะ ไม่ได้สับไว้ก่อนที่เวลามาอย่างนี้สับยากฮะอ่ะไปดักเลย นี่ฮะก็เลือกพื้นที่นี้เลยฮะ จัดพื้นที่ให้ดีๆหน่อย <laughs> ลองดูครับผมเนี่ยผมก็ลองดักครั้งแรกเหมือนกันดักกบเนี่ยดักกบแบบนี้นะ <laughs> มันจะเป็นยังไง นี่ เอาให้เสมอเลยฮะนี่ ลองดูด้วยกันเลยเนี่ยมันจะเป็นยังไง มันจะเป็นหมูหรือเป็นจ่านะ <laughs> นี่ฮะ แม่ นี่กับดักนี้ผมเอาตะไคร่มาเสริม ไว้เองนะเนี่ยฮะ <laughs> ตะไคร่มาเสริมไว้เพื่อที่ว่าจะถ้าลองมีตัวเข้าไปปุ๊บเนี่ยมันจะเด้งเลยนะผม นี่ สลักนี่ฮะ ใส่อย่างนี้เลย แล้วเรา เอาปลาใส่กันนะนี่เลยนี่เอาน้ำใส่สักหน่อยนะ เหมือนเราดักกบเลยนี่เลยนะฮะเนี่ยฮะ นี่ เทให้มันไอ้นี่นะฮะ เทให้มันแบบว่าให้มันมีกลิ่นนะนี่ ให้มีกลิ่นปลาสับอุ้ยนี่ ลั่นง่ายผมเนี่ยเดี๋ยวตั้งใหม่เดี๋ยวตั้งให้ดีๆ นี่ฮะ นี่เลยนี่ วางไว้ใต้นี่ฮะทีนี้ <laughs> เนี่ย ให้กบเขาเข้ามาผมเนี่ย เข้ามาปุ๊บเดี๋ยวเหยียบปุ๊บก็เรียบร้อยเลยนะนี่ เรียบร้อยนะ วิธีการดักผม <laughs> อันนี้ผมมาลองทดลองดูนะผมเนี่ย <laughs> เชือกก็ไม่ได้เอามาเอา ไม่ใช่เถาวัลย์ด้วยเถาอะไรก็ไม่รู้เนี่ย <laughs> เอาเถาเนี่ยเดี๋ยวผูกเอานู่นนะเอาไปผูกให้ผ่านพิษเป็นคนผูกนะ <laughs> ก็เดี๋ยวเรามาลุ้นดูด้วยกันตอนที่กบมันเข้าแล้วผมเดี๋ยวผมจะตั้งกล้องให้รับชมนะผมว่ามันกบมันจะเข้ายังไงนะครับผมเนี่ยดูกันเลยนะผมว่ามันจะเอากบอยู่ไหมนะครับผมเฮ้
เฮ้ มาแล้วมั้งท่านผู้ชม น้ำกระเพื่อมกระเพื่อมมาเลย ดูสิฮะมันจะมาตอนไหนนั่นไงท่านผู้ชมเจอแล้ว แม่ โผล่แต่ตานะครับผมกบเนี่ย สงสัยหอมเหยื่อทนไม่ไหวนะกบชอบปลาสับนะผม เห็นไหมฮะนั่นแน่นั่นแน่เป็นไงเอาไงต่อ สนใจไหม สักทีไหม เนี่ย เอาไงดี มันหอมเนาะ ขอจัดสักทีนะ แน่แน่ กำลังดูครับผม มันต้องเป็นปลาแน่ๆของมักครับผมเนี่ย ไง เอาไง เอายังไง เอาทนไม่ไหวท่านผู้ชม เข้าเขตอันตรายนะครับผมเนี่ย <laughs> นี่มันกับดักช่างสายล่านะครับ เข้าไปนี่ถึงกับเสร็จเลยนะ เราจะดูกันว่ากบเขาจะกินยังไงนะเราไม่เคยเห็นกบกินเหยื่อกบธรรมชาตินะกินเหยื่อดูทีเขาจะทำยังไง เขาจะกินมุมมามไหม แต่ผมว่าเขาจะกินแบบธรรมดานะผมค่อยๆกินนะแล้วลองดู ไง เล็งอยู่ว่าจะเข้าตรงไหนดี ปลาเยอะนะฮะโอ้โหสุดยอดสวนเลยฮะอ้าวเรียบร้อยเป็นไงครับ เป็นไง อ้าว จัดเข้าไปครับผมเนี่ยโอ้โหปลาคาปากเลย <laughs> คาปากป่ะน่ะคาบมาด้วยป่ะน่ะ กับดักทำงานไปแล้วนะฮะเรียบร้อย นี่ครับผม ไหน น้ำก็เพิ่มมาอีกตัวนึงนะท่านผู้ชม นั่นแน่นั่นแน่ มันมาอีกตัวแทนที่ว่ามันจะมาคู่กันเลยนะเนี่ย นี่กระพริบแป๊บแป๊บแป๊บนะ นั่นแน่ จะโดด ไปเข้ากับเพื่อนเหรอ ถ้ามีสองอันไม่เหลือท่านผู้ชมเนี่ย <laughs> เนี่ยดักได้หมดนะผมท่านผู้ชม ใช่ว่าจะ ดักแต่นกอย่างเดียวนะฮะ กับดักอเนกประสงค์ครับผมนี่ กบเนี่ยพยายามจะเข้าไปกินเหยื่อฮะเหยื่อผมอยู่ตรงกลางเลยพอดีเลย ไม่ต้องใช้แงบนะเนี่ย วันนี้ก็ดักได้ฮะแต่ดักได้แค่ตัวเดียวถ้าเข้าไปตัวเดียวนี่ก็คือตัวเดียวพอ วันละตัวก็พอแงบบางทีดันออกได้ฮะอย่างเงี้ยไม่มีทางดันออกได้ถ้าเข้าไปนี่บอกได้เลยลิเกเลิกฮะ งานเนียนเลยอย่างนี้งานเนียนงานเนียนไม่ใช่งานหยาบนะอย่างงี้ฮะ ดูฮะเขาจะทำไงต่อเจ้าตัวนี้นะ เอายังไง กบเขาจะเข้ามากินเหยื่อนะฮะเดี๋ยวผมจะ เอากับดักมาวางอีกที่หนึ่งฮะตรงนี้มีกบผมมาเนี่ยผมเห็นตัวกบตัวใหญ่ขนาดนี้เลย มีอีกนะฮะจะเข้าไปกินกันอีก นี่เลย ไงฮะเนี่ยเห็นแมลงผมกบนี่ตาดีนะ ไงต่อ สงสัยจะเข้ากินไม่ได้ฮะ เนี่ยมันมีทางดันออกได้ผมนะเพราะว่าธรรมชาติของ สัตว์ทุกอย่างนะครับผมจะดันขึ้นบนนะ ดันเปิดขึ้นก็จริงแต่พอ มุดหัวลงปุ๊บกับดักก็ปิดเหมือนเดิมนะฮะ ไม่มีแรงนะฮะยิ่งกบนี่ยิ่งไม่มีแรงเลย ยังไง เอาไงต่อ แสดงว่ามันอยากเข้าจริงๆนะท่านผู้ชม <laughs> เดี๋ยวผมมาจัดให้ <laughs> เดี๋ยวผมจัดใหม่อ้าวนะฮะ หนีแล้วผม สงสัยอยู่ไม่ได้ครับ ตัวนี้บอกว่าไงเนี่ย สงสัยบอกว่าช่างสายล่ามาแล้วไปแล้วผมช่างสายล่ามา นะฮะแอบอยู่
โอ้ครับผมก็เดี๋ยวเรามาดูด้วยกันโอ้สุดยอดว่าลำตัวมันจะใหญ่ขนาดไหนนะฮะ <laughs> เราเห็นตอนช่วงเข้ากันแล้วนะผมนี่ฮะเดี๋ยวเราดูผลงานด้วยกันโอ้โหเบลเลอร์ท่านผู้ชม ดูนะ โอ้ย ตัวเต็มครับผมนี่ฮะเฮ้ย เสร็จครับผมเฮ้ย เป็นไงครับโอ้โห เดี๋ยวผมกับดักนกเลยฮะ <laughs> สุดยอดสุดยอดงานเนี้ยเฮ้ย ตรงนี้ผมเนี่ย ถึงก็วันที่2เลยนะผมเนี่ยผมเอามาไว้ข้างบนอีกทีวันแรก ฝนมันตกผมกบมันขึ้นนากันหมดนะฮะ <laughs> นี่เลยอย่างนี้เลยฮะ แจ๋วๆครับผมเอาไป อ่ะไปกันเลย แม่นี่พันพิษ พันพิษดูโอ้โหเป็นไง <laughs> ผลงานผลงาน <laughs> อย่างบิ๊กอย่างบิ๊ก โอนตับเลยอย่างใหญ่อย่างใหญ่นี่ฮะ ดูเถอะ ก็อย่างนี้ผมเนี่ยยำเลยผมอย่างนี้ <laughs> อย่างแจ๋ว ก็โอเคนะครับผมก็ถือว่าประสบความสำเร็จนะเอากับดักนกมาดักกบกันนะครับผมติดตามช่องช่างสายล่าคนทำมาหากินและช่อง YouTube ช่างสายล่าคนทำมาหากินด้วยนะครับผมขอบคุณมากครับสวัสดีครับผม